นี่คือ ห้า ข้อผิดพลาดเรื่องเงินของชาวราศีธนู นะที่คุณรู้แล้วคุณจะรวยขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับข้อหนึ่งมั่นใจเกินไปจนประมาทเงิน คือราศีธนูเป็นราศีมองโลกในด้านดี เชื่อว่าเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ เลยมักใช้เงินเร็ว ใช้เงินเพราะอยากใช้ไม่ใช่เพราะจำเป็น ตัวอย่างจริงที่เจอบ่อยมีเงินปุ๊บใช้ก่อนเก็บทีหลัง รายได้เข้าเยอะช่วงหนึ่งคิดว่าจะเยอะตลอดไม่ค่อยกลัวเงินหมดนะครับคิดว่ายังไงอนาคตก็มีโอกาสเข้ามาอยู่ดี ผลคือรวยเร็วก็ได้ แต่หมดเร็วก็ได้เช่นกัน วิธีแก้ตั้งกฎเงินคุ้มกันตัวเองเช่น เก็บทันทีขั้นต่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่มีเงินเข้า เพราะธนูยิ่งมีเงินในระบบยิ่งโตไวมาก ข้อสอง ใจร้อนอยากเห็นผลเร็วทำให้พลาดโอกาสใหญ่ ราศีธนูชอบผลลัพธ์ไวชอบการเติบโตเร็ว เลยมักโดดข้ามขั้นสำคัญเช่นยังศึกษาน้อยแต่เริ่มลงทุน อยากรีบรวยจนไม่ดูความเสี่ยง เปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพบ่อยเกินโฟกัสไม่คงที่ ธนูเก่งแต่ขาดความสม่ำเสมอ เลยทำให้รายได้ไม่พุ่งแบบศักยภาพจริงๆ วิธีแก้ธนูต้องมีเป้าหมายหนึ่งอันที่ลุยยาว หนึ่งถึงสาม ปี ไม่ใช่ลุยทุกอย่างพร้อมกัน ข้อสาม ใจดีจนเสียเงิน โดยเฉพาะเรื่องครอบครัวเพื่อน ธนูเนี่ยรักอิสระแต่รักคนรอบตัวมากกว่า เลยมักให้คนอื่นแบบไม่คิดถึงอนาคตตัวเองบ้าง เช่นให้ยืมช่วยออกเงินสนับสนุนจนเกินความพอดี ช่วยคนอื่นก่อนช่วยตัวเอง สุดท้ายเงินรั่วแบบไม่รู้ตัว และธนูมักไม่กลัวไม่กล้าทวงเงิน วิธีแก้ตั้งขีดจำกัดชัดเจนช่วยได้แต่ต้องไม่ทำให้อนาคตตัวเองเสียหาย ข้อสี่เชื่อคำพูดคนง่ายเกินไป โดยเฉพาะเรื่องธุรกิจลงทุนราศีธนูเนี่ยจริงใจเลยเชื่อว่าคนอื่นจริงใจกับเราด้วยทำให้โดนชวนลงทุนชวนทำธุรกิจหรือโดนใช้ประโยชน์โดยไม่รู้ตัวธนูมองโลกสวยแต่โลกความจริงไม่สวยเท่าไหร่เลย เงินเลยหายเพราะความเชื่อใจมากกว่าความเสี่ยงจริงๆวิธีแก้ก่อนลงทุนให้ถามสามคำถาม หนึ่ง ใครได้ประโยชน์ สอง เขาจะอยู่กับฉันระยะยาวไหม สาม ฉันควบคุมอะไรได้บ้างตอบไม่ได้ห้ามลงทุนข้อห้าไม่ค่อยวางแผนเงินเพราะเชื่อในโชคลาภและโอกาสธนูเนี่ยนะฮะมีดวงเรื่องโอกาสใหม่ๆเสมอเลยไม่ค่อยทำงบรายเดือนไม่ค่อยคุมรายจ่ายไม่ชอบอะไรที่เป็นระบบมากเกินไปเพราะรู้สึกอึดอัดไม่เป็นตัวเองแต่ความจริงคือเงินของธนูจะโตแบบสิบเท่าเมื่อมีระบบง่ายๆเข้ามาควบคุมวิธีแก้ง่ายที่สุดคือแบ่งเงินสามซองใช้เก็บพัฒนาแล้วทำซ้ำเหมือนเดิมทุกเดือนทำแค่นี้รายได้ของธนูจะพุ่งแบบเห็นได้จริงสรุปคือว่าหนึ่งมั่นใจจนประมาทสองใจร้อนอยากรวยเร็วสามใจดีจนตัวเองเสียหายสี่เชื่อคนง่ายในเรื่องเงินห้าไม่มีระบบเงินไหลเหมือนเปิดก๊อกฉะนั้นนะครับราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่พลังงานสูงที่สุดมองไกลที่สุดและมีความสามารถสร้างเงินแบบสิบเท่าได้ง่ายที่สุดในจักรราศีแต่ปัญหาคือคุณใช้พลังตัวเองไม่เสถียรบางวันพุ่งบางวันหมดหมดไฟบางวัน บางวันเนี่ยรวยได้เป็นแสนบางวันหมดเป็นหมื่นนะครับความมั่งคั่งของธนูไม่ใช่เรื่องของดวงแต่มันเป็นเรื่องของระบบคิดที่ถูกต้องถ้าคุณอยากรวยเร็วแต่รวยแบบมั่นคงไม่พังกลางทางผมขอแนะนำคอร์สนี้เลยหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีธนูคอร์สที่ออกแบบมาเพื่อ นิสัยและพลังงานของราศีธนูโดยเฉพาะใช้คำว่า archetype ที่คุณเกิดมาหรือจิตกำเนิดที่คุณเกิดมาในช่วงกลุ่มดาวราศีธนูเพื่อแก้ข้อผิดพลาดทางการเงินที่ธนูเป็นกันเยอะที่สุดในคอร์สนี้คุณจะได้รู้ว่าธนูควรหาเงินแบบไหนถึงพุ่งแรงสุดธนูควรลงทุนแบบไหนถึงเหมาะกับนิสัยธนูมีระบบเงินแบบไหนที่ไม่กดทับเสรีภาพทำยังไงไม่ให้โดนคนอื่นหลอกใช้เงื่อนเงิน วิธีเร่งรายได้แบบไม่เหนื่อยฟรีๆวิธีใช้ไฟของธนูให้กลายเป็นเครื่องยนต์การเงินไม่ใช่คอร์สท่องกฎแต่เป็นสูตรนิสัยคนรวยสายธนูเป็นรหัสเงินของราศีธนูของคนเกิดราศีธนูถ้าคุณเป็นคนราศีธนูที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นแค่น้ำจิ้มคอร์สนี้ผมจะบอกคุณแบบละเอียด ในคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งราศีธนูคุณคือราศีที่รวยแบบก้าวกระโดดได้ง่ายที่สุดแต่ต้องมีคนจัดระบบให้คุณถูกทิศถ้าคุณอยากให้เงินของธนูพุ่งแบบไม่สะดุดทักไปหาแอดมินเลยว่าพร้อมมั่งคั่งราศีธนูแล้วมารู้หนึ่งร้อยกฎที่จะนำพาธนูสู่ความมั่งคั่งและดวงชะตาเป็นคนใหม่ตลอดปีหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผมก็ขอมอบของขวัญให้ท่านนะเป็นคอร์สนี้ในราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษทักไปหาแอดมินสำหรับท่านใดอยากจะไม่เคยให้ของขวัญตัวเองก็ลองเอาคอร์สนี้เป็นของขวัญให้ตัวเอง ในวาระที่จะเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงิน ครั้งใหญ่ให้กับคุณใครที่ชีวิตแบบเดิมยังเหนื่อยยังอึดอัดการเงินยังไม่ถึงไหนนะไม่ว่าจะกี่ปีกี่เดือนกี่วันลองเอาคอร์สนี้ไปเรียนรู้ เพื่อนำพาคุณพลิกชีวิตทางการเงินทักไปหาแอดมิน
ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เขาเรียนแล้วเขาเอาไปใช้จริงนะครับเอาไปใช้จริงเพียงไม่กี่กฎนะครับเงินก้อนใหญ่ก้อนแรกเขาเข้ามาเลยนะครับเข้ามาสองล้านเนี่ยแล้วเขาบอกก็พิมพ์มาบอกว่าว่าในบัญชีหนูไม่เคยมีถึงล้านเลย อันนี้คือเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับเขามากเขาเป็นพนักงานประจำอะนะนะฮะเงินเดือนหลักหมื่นแต่ก่อนแต่ทีนี้เขาตกงานเขามีเงินก้อนหนึ่งเขาก็เลยมาเรียนคอร์สนี้ก่อนเรียนหนูรู้สึกติดขัดทุกอย่างเนี่ยงานไม่ไปเงินไม่เข้าชีวิตหมุนวนไม่จบ คอร์สนี้ไม่ได้มาให้ความรู้แต่มารื้อโปรแกรมเก่าในหัวของหนูในวันที่หนูยอมปล่อยตัวตนเก่าที่กลัวชีวิตหนูเปลี่ยนทันทีคนใหม่เข้ามางานใหม่เข้ามารายได้ใหม่เข้ามามันเกิดขึ้นจริงและมันเกิดขึ้นเร็วมากก็จะมีภารกิจให้ทำคุณก็เอาไปทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนะเฉพาะราศีที่เราเกิดนะนะครับมันจะมีรหัสนะฮะเหมือนกับคาร์ล ยุงนักจิตวิเคราะห์ระดับโลกผู้ศึกษาโหราศาสตร์จริงเขาบอกว่า ถ้าคุณไม่ reset พลังงานภายในมันจะถูกเรียกว่าดวงชะตาทักไปหาแอดมินพร้อมมั่งคั่ง